ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับคลิปของเรา เพราะว่าเอาตรงๆคือโควิดรอบเนี้ยมันปิดล็อกดาวน์นานมากเกือบ 3 เดือน เราคือไม่มีinspiration ในการทำคลิปเลย และอีกอย่างหนึ่งจริงๆอ่ะเราอยากทำคลิปเกี่ยวกับแมวมาก แต่ว่าน้องแมวของเราไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลย เพราะว่าพอเริ่มตั้งกล้องปุ๊บ พวกนางก็จะทำตัวแข็งทื่อขึ้นมาซะอย่างนั้น คือเหมือนกับว่านางตกใจนางก็อะไรอะไรประมาณเนี้ย แต่ทีนี้เมื่อเช้าเพื่อนเราอะแนนมันธนีนางมีช่องของนางนะ เออนางเพิ่งลงคลิป แล้วเราก็เลยบอกว่าเออเรายังไม่มี inspiration หรือ passion ในการทำคลิปเลย เพื่อนก็เลยบอกว่าทำไม you ไม่ลองทำคลิปช้อปปิ้งหรืออะไรพวกนี้ล่ะ เราก็เลยเอออันนี้คือสิ่งงานถนัดแล้วก็เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเราก็เพิ่งไปช้อปปิ้งกับเพื่อนเรามาเมื่อวันจันทร์ การช้อปปิ้งคือรัฐบาลเริ่มจะคลายล็อกดาวน์ด้วยการที่ว่าคุณสามารถไปช้อปปิ้งได้ แต่ว่าคุณต้อง make appointment ก่อน และแต่ละช็อปคุณสามารถเข้าได้ประมาณ 1 หรือ 2 คนอะไรประมาณนี้ และก็มีเวลาอยู่ในช็อปประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง คือเป็นการช็อปที่แบบว่าลนมากเลิ่กลั่กมาก เพราะว่า <laughs> ดูนาฬิกาไปด้วยช็อปไปด้วย โอ้ยฉันปวดหัวมากเด้อ1ชั่วโมง เป็นอะไรที่แบบเหมือนไฟลนก้นน่ะ และเราได้ทำการ make appointment ได้ประมาณ 3 ช็อป คือจริงๆอะ <laughs> อยากได้เยอะกว่านั้นนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราต้อง make appointment ก่อน 48 ชั่วโมง บางช็อปก็ call center หรือว่าground service ของที่เนี่ย คือเขาโทรกลับมาช้า แล้วเราก็ได้ประมาณนั้นแหละ 3 ช็อป คือมีของ Gucci Hermes และ Cartier วันนี้เราก็จะมาเปิดถุงนี้ด้วยกัน unboxing เพราะว่าจริงๆวันนั้นอะเราไปช็อปแล้วไซส์เราอะไม่มี และของเพิ่งมาส่งเมื่อวาน SA ส่งอีเมลมาบอกว่าของจะมาส่งวันไหนเราสะดวกวันไหนเวลาไหนของก็จะมาส่งวันนั้น เพราะว่าเขาจะมีบริษัท private transport ของเขาเลย เพื่อที่จะมาส่งเราจากช็อปและตรงมาที่บ้านเราโดยไม่แวะที่ไหนเลย คือเวลาก็จะค่อนข้างเป๊ะประมาณนี้ ขอตะแคงถุงนะ เพราะว่ากล่องหนักมาก <laughs> ไม่สามารถจริงๆที่ว่าจะเอาออกมาโดยแบบว่าไม่ตะแคงถุง ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ โอเค กล่องสวยหรูดูดีมากเด้อ โอเค เรามา unboxing ไปพร้อมๆกัน กล่องค่อนข้างหนักอะ และคือเปิดยากมากเลยอะ อ๋อ แขนสั้น มนุษย์แขนสั้น โอเค เริ่มด้วย อันนี้น่าจะเป็นใบเสร็จ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยแกะทีหลังแล้วกันเนาะ มี travel bag clean kit โอ้ แล้วก็มีลูกสวย ห่อสวย แล้วก็จะมี seal stamp ของ Cartier เลย คือมันเป็นความเก่าแก่ของเขาอะเนาะ เขาห่อได้ดีมาก แล้วก็มีแชมเปญมาให้ด้วยจ้า ขวดเล็กไปนิดนะ โอ้ แล้วก็กล่องนี้ แล้วก็ travel bag น่าจะเป็นของแหวนเล็กเล็กขนาดนี้ แล้วก็โอเค และสองอย่างนี้น่าจะเป็น certificate โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเลื่อนเอาของออกไปก่อน ของทุกอย่างที่ได้มา ทางช็อปห่อของมาค่อนข้างดีมากเลยนะ เพราะว่าน่าจะป้องกันการกระแทกการเสียหายอะเนาะ โอเค เราจะเริ่มแกะกันเลยแล้วกัน unboxing <laughs> เราจะเริ่ม unboxing กันเลยแล้วกันเนาะ ซีลสแตมป์ที่ทางช็อปแพ็คมานี่ค่อนข้างแน่นหนา แล้วก็แบบว่าสวยงามมันเป็นเอกลักษณ์ของCartier เนาะทาดา อ่านว่าอะไรอะ Juste un Clou ไม่แน่ใจนะว่า pronounce ถูกหรือเปล่า คือมันเป็นกำไลอีกรุ่นหนึ่งของ Cartier เลยนะ ที่ว่าเป็นรุ่นยอดนิยม เป็นรุ่นตะปู คือเราซื้อมาในราคา 4,550 ยูโร ตอนแรกก็คือกะจะซื้อรุ่นที่ใหญ่กว่านี้ แต่พอไปลองใส่แล้วคือมันยังไม่ถึงขนาดแบบว้าว แบบว่าอยากได้อะไรขนาดนั้นไง ก็เลยแบบว่า เอ้ย รอก่อน คือจริงๆอะตั้งใจจะรอให้แม่มาแล้วแบบว่าได้ tax refund แต่ว่า ปีที่แล้วแม่ไม่ยอมมาเพราะว่าโควิด สถานการณ์โควิด ส่วนแหวนก็เป็นรุ่นเดียวกัน เราซื้อมาในราคา 1,180 ยูโร ขอ <laughs> ไม่บอกในราคาไทยนะว่าคูณออกมาได้เท่าไหร่ เพราะว่าถึงฉันจะอายุขนาดนี้แล้ว แต่ว่าแม่ฉันก็ยังบ่นฉันเด้อว่าฉันใช้เงินเปลืองมาก ก็เลยขอไม่บอกแล้วกัน ราคาไทย ใครรู้เรท เงินยูโรก็ไปคูณเอาเองนะ แอบเสียดายอ่ะ โฟกัสของ กล้อง GoPro คือแบบ ไม่โอเคเลยอ่ะ คือสัญญาเลยว่าจะจำเอาไว้เลยว่าถ้าถ่ายแบบว่าใกล้ๆแบบนี้คือจะไม่ใช้กล้อง GoPro เด็ดขาด วิธีใส่ก็ค่อนข้างง่ายนะเพื่อนๆ ก็แค่แบบว่า สวมใส่เข้าไป แล้วก็หมุนหัวตะปูอะเข้า ข้างใต้ของอีกฝั่งหนึ่งอะแค่นั้นเอง มีการใส่แหวนและกำไลโชว์นิดนึง แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าแอบข้อแตกเด้อ สมัยเด็กคือว่าป้าสอนไม่จำห้ามหักนิ้วห้ามหักนิ้ว เรามาเริ่ม unboxing ของชิ้นต่อไปเลยแล้วกันนะคะ บอกไว้ก่อนนะว่า ของ Hermes เราจะไม่ได้มีการ unboxing วันนี้ เพราะว่าวันนั้นที่ไปทางช็อปไม่มีของที่เราอยากได้ เราก็เลยสั่งออนไลน์ และเดี๋ยวจะมาส่งทีหลังอะไรประมาณนั้น แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มีของ เรามาเริ่ม unboxing ของชิ้นต่อไปเลยแล้วกัน ที่เรามีอยู่ที่บ้านได้รับแล้ว อย่าบอกว่าได้รับสิ เพราะว่า ชิ้นนี้ได้กลับมาที่บ้านเลยวันนั้น Gucci มาในถุงและแพคเกจจิ้งสีใหม่ สีนี้ค่อนข้างหรูหราเลยนะ สวยเราว่าสวยเลยน่าเก็บ เพราะว่าปกติอะ Gucci อะกล่องเขาไม่สวยเลยอะ <laughs> เราไม่ค่อยเก็บของกล่อง Gucci หรือว่าถุงของ Gucci อ่ะ ของชิ้นแรก เราเห็นใน Instagram เยอะมาก และคือเขาใส่สวยๆ แต่คือส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะ คือนางแบบขายาวนะจ๊ะ แต่ฉันขาสั้น ใส่รองเท้าส้นสูงไปแล้วกัน นั่นก็คือ ทาดา ถุงน่องจ้า เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูนะว่ามันสวยไหมอะไรเงี้ย คือจริงๆราคามันไม่แพงมากไง เราก็เลยกล้าซื้อ <laughs> มาใส่เล่นๆ และใบเสร็จอะเราไม่ได้มานะ เพราะว่า ทางช็อปน่ะให้เหมือนกับว่าใครเป็นคน make appointment ใบเสร็จจะได้เป็นชื่อคนนั้น คือไปช็อป2คนก็ได้ใบเสร็จมาชิ้นเดียว แล้วของของเราอะคือมันไม่ค่อยแพง เราก็เลยให้ใบเสร็จเพื่อนไป และทาง SA อะก็จะส่งใบเสร็จให้เรามาทางอีเมลอีกชิ้นหนึ่ง และชิ้นที่2 กล่องสวยงาม เป็นเสื้อ ชื่อรุ่นอะไรนะ GG Cotton La Mer Top อะไรสักอย่างหนึ่ง คือเราว่ามันน่ารักดี แล้วก็คือราคามันไม่แรงมาก เราก็เลยลองซื้อมาดู เพราะว่าจริงๆ เราก็เกรงใจเขาเนาะ เรา make appointment ไป2คนแต่จะซื้อคนเดียวอะคือแล้วด้วยความที่ว่าเขารับลูกค้าได้ทีแบบทีละ2-3คนเราก็เลยอ่ะราคาไม่แพงมากไม่สูงมากเราก็เลย ซื้อมาหน่อยละกันอะไรประมาณนี้ โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะชอบรีวิว not รีวิวสิ ไม่ใช่รีวิวสิ คลิป unboxing ของเราในวันนี้ และถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สวัสดีค่ะ